เอาไหม อ่ะไปหนึ่งสอง สวย
เครื่องแกง
บอกรถคล้องแอว ไอ้มาคล้องโตไอ้คล้องแกงคล้องแอวกลัว โอ้ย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 
ปาปาปา
โอ้ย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 นี่โอ้ยจะปามือนี่
ปา
โอ้ยขึ้นใส่โอ้ยโอ้ย
วนวนวนเสาวนเสาวน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปกันผลคือเสา
เนื่องจากเมรี่ครบ 2,000 subscribe นะคะหมู่ว่านนี่วันนี้เมรี่20,000ตัวสมมติ2,000เนี่ย20,000 subscribe วันนี้เมรี่ก็จะมาฉลองนะคะฉลอง 20,000 subscribe ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะแล้วก็อีก300กว่าชีวิตที่เขามาติดตามมันเกินไปแล้ว 23,000 24,000แล้วล่ะปานนี้นะคะ
สาธุ
ขอบคุณมากๆนะขอบคุณ FC วันนี้เมรี่ก็เลยจะมาฉลองนะคะจะให้คนที่อยู่ในบ้านสวนวันนี้นะคะ ให้ทุกคน บอกเมลี่เมรี่อยากให้เมลี่เป็นตัวอะไรนะคะเป็นสัตว์ตัวไหนเมลี่จะทำตามเลยค่ะประเดิมคนแรกเลยนะคะพี่เยาค่ะพี่เยานะคะโอ๊ตเยา Channel มา พี่เยา
สวัสดีค่ะสวัสดีช่องน้องเมรี่ชาแนลนะคะ
ค่ะ
ดีใจกับน้องด้วยนะคะป้า20,000กว่า sub แล้ว
20,000 sub เลยคือ 20,000 sub เราขอบคุณหลายๆนะคะ
โอ้ยดีใจด้วยขอบคุณ FC ด้วยนะคะ
กันเลยว่า สองฉลอง 20,000 sub กันเลยว่าให้พี่เยาเป็นประเดิมคนแรกว่าจะให้เมลี่เป็นตัวอะไร
จ้า เป็นตัวอย่างนั้น คันข้างโคกกับบ่ต้องเฮ็ดยากเด้เนาะ
เย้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 
โอ้ บ่คันข้างโคกกับจะบ่ได้เฮ็ดยากกันนะมันก็คืออยู่แล้วเฮ้ยอย่างนี้วะ
เอามา
ติ๊กตอกติ๊ก
ตัวอย่างได้เบิร์ด
ตัวอย่างนี้วัน ตัวอย่างดี
ตัวอะไรดีตัวอะไรดี
ตัวอะไรดีวัน ตัวอะไรดีตัวอะไรดี ตัวอะไรดีลูก
ลิง ลิงกูลังกูตัง
เอาลิง ไอ้คิงคองเนาะ
เอายิงก่อนโอ๊ยสิครึ่งอยู่บ่ล่ะ
เออแม่ลีสวยแม่ลีต้องเฮ็ดได้
เอามาตัวอะไรนะ
คิงคองจ้า
พร้อมหรือยัง
พร้อมจ้า
มาหนึ่งสองสาม
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ได้ไหมวะ
ได้ได้ได้
ทำไมยังจะเคย
โอ๊ย มาแกงน้องขอบคุณพี่เยาวมากๆค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอให้ได้แสน sub ล้าน sub ล้านวิวเหมือนนิลุยนะคะเฮงๆปังๆค่ะ
สา ธุสาธุสาธุด้วยกันด้วยสาธุสาธุขอบคุณมากค่ะพี่ยาวขอบคุณค่ะโอเคคนแรกผ่านไปค่ะต่อไปเดี๋ยวจะไปพุ่นเดี๋ยวไปโน่น
จ้า ไปไปพูดไปพูดเขาตีเฮ็ดไง
เดี๋ยวจะไปโน่นเลยนะคะ มาเลย ตามตูดมาเลย ไม่รู้
ก็จัง
อ้วนไปเบิ่งแม่นี่แล้วมันยังของน้ำช่องนี้
โอเค
ทางนี้ทางนี้
มา คนต่อไปต้อมน้อย100 ล้านนะคะ ต้อม โอ้ยคือควันแท้ เอามาฉลอง20,000 sub ให้แน่เร็วๆต้อม
เขียนทานบอก
ฉลอง20,000 sub ให้แน่
ฮะ
ฉลอง20,000 sub ไม่นี่ครบ20,000 sub วันโอ้ยพี่กล้องอยู่พี่
นี่หยัง โอ้
ฉลอง20,000 sub
พอได้เพื่อนกันนะพอ
วันนี้
พอได้เพื่อนกันนะ
ก็เลยบอกว่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พอได้เพื่อนกันนะ
ผู้ใดบอกให้เมลี่เป็นตัวอย่างมือนี่เมลี่จะทำตามที่ คนนั้นบอก
โอ้ให้วิ่งซ่ากันบ่
ฮะ
ให้วิ่งซ่ากันบ่
วิ่งอย่างก่อน
ให้วิ่งนำชากันบ่
บ่ต้องวิ่งนี่มาเลยนี่
เออกันดีใจน้ำดีใจน้ำให้ปังปังให้ปังปังให้คือนี่ลุยเลยให้ปังปังปังนี่ลุยให้งานเขาหลายๆให้เงินยูทูบได้เดือนละแสนแสนขึ้น
สาธุ สาธุ
แล้วก็ขออย่างหนึ่งหลับตาหลับตา
ยัง อิหยัง มึงเห็นหยังกูเนี่ย
หมอฮัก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 
เอางูหักบอก
เออ
เอาให้เป็นตัวหยังเป็นตัวหยังเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งวันนี้จะทำตามเลยมา
ฮะ ให้กบ
กบบ่
แมนแมน
กบกูยืนแม่นนิ่งๆก็ได้ดอกว่า
ให้ทำกบ
แม่ต้องท่าขาแขนลงไปเด้
ฮะ
พอพอรับตาดิ
เออ
อบ
บ่แม่ต้องนั่งเด้
อบเอาบ่ ฮะ
ต้องนั่งกบมันนั่ง
น่ะ
หันหน้าไปหากล้อง
บักตั้มก็ยังบ่ได้แจ้งกูปานนี่
เออนั่งเฮ็ดเลยนั่นแหละ
น้าพ่อเนาะ
อ่ะมา
เฮ็ดขึ้นกิน
บ่แม่นหันขาเออนั่นล่ะหันหน้าหากล้องมัน
ไม่งอเลย
เอา
เออ
เอามาเด้อ
แยกขาก็คักเออ
โอ้ อบ อบอ่ะขอบคุณต้อมน้อย100
รับตาด้วยสิ
ล้านนะคะโอ้โหมันเอาอย่างท่าหนาคุยวะหนาผู้ดำบอเนี่ย
เออ
โอ้ยตอบเอาละกู
นะ
เอา
ขาดล่างนา
เดี๋ยวครับ
กูขาด
เอาไปลองมึงอยู่น่ะหลับตาหลับตาดีๆมึงมาคุณบ่มึงมาคุณบ่มึง
บัวกูรับไปแล้วแล้วกูมาซะเนี่ย โอ้ยตอม
เอาสิให้เหรียญยูทูบ วันละ10 เหรียญเดือนละ10 เหรียญ
เออ
ถ้าตามใจเนาะไอ้น้องทุกคน
แมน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 
เออตามใจดูดีๆอยู่นิ่งๆ
เออสวย
นี่แหละปังปังนะครับผม
ปังบอก
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
มาคนต่อไป
งามแม่
นี่ด้วย
คนต่อไป
งาม
โอ
โอ้ย้
ยเห็นบาปกูเฮียงอ่ะนุชซี่อ่ะคนต่อไปนุชซี่
บาป โอ้ยแม่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กระเบื้องในลูก
อ่ะนุชซี่นุชซี่จะให้แม่เป็นตัวอะไรหนึ่งสัตว์ชนิดหนึ่ง
แม่ ตัว ซาสนิดนึงบ่
เออ
เป็นงูแม่
เป็นงูบ่กูสีเลื่อยจังไดเนาะบัดเนี่ย
ไปนอนหน้าบน
อ่ะเป็นงูบ่
เป็นงู
ว่าน้ำนองได้เลย
เออ
อ่ะเห็นอยู่บ่ เป็นงูให้น้องนุชซี่นะคะ
เนี่ยงูแม่มันบ่คงบาดใช่ไหม
คืออยู่อ่ะกูลอยน้ำ ฮะ
เจ้าต้องนอนนี่เจ้าต้องนอน
โอ้ยหาต่ำเลย
งูมันจะได้ไหนเออ ปึ๊บยังไหนงู
กูคือพญานาคอยู่บ่บัดเนี่ย
งูให้คืองูมันคือพญานาค
โอ้ยก่อนแขน
อ่ะเป็นงูให้นุชซี่นะคะ
เออโอเคนะ
ขอบคุณมากค่ะนุชซี่ค่ะ
ไม่อยู่เดี๋ยวไม่อยู่ไม่อยู่
เดี๋ยวฝากอันนี้พี่ชายอ่ะตัวเล็กให้ตัวเล็กหนึ่งให้ตัวเล็กหนึ่ง
เป็นอย่างอ้วน
ตัวเล็กอ่ะตัวหนึ่งเป็นอะไร
เป็นอย่างอ่ะไอ้หญิงขางหนูก็ไปกันมาเอ้า
โอ้ย ขี่กันค่ะ
หามคือกบเอ๊ะกบมันอันนี้เนี่ย
เฮ็ดจังไหนบัญชีกันค่ะ
เฮ็ดหนักชอบเฮ็ดหนักคือหญิงขางคือดาตาเออ
ต้องแลบลิ้น
เออแม่เออละเออเออคือละแม่เออ เลิศเลิศเออพอเดี๋ยวแม่
เลิศนั่นไม่เลย
ขอบคุณมากค่ะมาคนสุดท้ายอีเข่ามึงอยากให้กูเป็นหนังไอ้ฝากขอพูดก่อนนะคะขอบคุณนิรุยชาแนลนะคะที่ดันเมลี่ให้มาถึง 20,000 sub ในวันนี้น้ำมูดันตั้งแต่
ยังไม่ได้
sub แรกจนหอด 20,000 sub ขอบคุณนิลุยชาแนลมากค่ะอวยพรหนึ่งมวลเลยเฮ้ย
ก็ขอให้ดังๆปัง
บายฟ้า อ่ะไหวกับโบเป็นยังเพราะว่านิลุยอายุเยอะกว่าเมลี่แต่ว่านับถือกันเป็นเพื่อนอ่ะอวยพรมาเลย
ๆก็ขอให้ดังๆปังๆคนติดตามหลายๆยอด sub หลายๆ การรักษาอันคุณงามความดีไว้
มานี่
ดีๆ
มาเดินไทยกินแล้วแม่
การทำช่อง YouTube มันไม่ยากแต่ที่มันยากคือ
ไปเลยแจกให้ไทยลูกแม่แต่ ไป
การที่เราจะรักษาไว้ว่าเราจะรักษามันไว้ได้ขนาดไหนนะคะ
ไปทายยอซื้อกันเลยไปห้องสองคนไป
ค่ะ นะพี่น้องคะอาจจะให้เพื่อนเป็นอะไรวันนี้ให้เป็นหนึ่งตัวสัตว์ชนิด
ไฟย่างไฟย่าง
เป็นหนึ่งตัวได้เบิดสุยางมันบ่
หนึ่ง เออ ได้เบิร์ดตัวอย่างหนึ่งตัวเลย
หนึ่งตัวเป็นได้เบิดสุยางเฮ็ดได้เบิดสุยาง
เออ แมน
อบโดดน้ำ
ต้องแบบนี้เลยค่ะอยากเห็นเมลี่เป็นกบที่โดดลงไปในน้ำ
โอ้ ย
เลิศต้องฟังเท่านั้น
ได้บ่ล่ะ
ก็ได้ละเนาะ
อ้าวไปพุ่นเลยไปทายเลยบอลเลิกบอลเลิกบอลเลิก
มันเลิกได้นั่นอ่ะมันเลิกได้นั่น
เราเคยลงไปแล้วบ่
ซ้ำไหนอ่ะ
นี่ซ้ำนี่
อันนี้ลุยขอมาเมลี่จัดให้
เปิดคลิปเลย
นี่ลุยขอมาเมลี่จัดให้
ถ่ายแบบเป็นหลักฐานให้ตอมน้อยถ่ายให้
โอ้ ย มันเลิกซ้ำไหนยุ้ย
บอลเลิกปันได
เอาลงทางผิด
นะคะ
ลงไปเลยมาลงมาลง
เดี๋ยวห้องมักปิดไปสักก่อนบาน
เอามา อันนี้ลุยขอมาเราจัดให้อันนี้ซ้ำไหนเนี่ยเพียงคอหรือเพียงไหน
บ่ฮอด
เพียงแอวสิว่าเพียงข้อ
ยุ้ย
ให้หน้าได้นี่นะ
ยุ้ยปลาน่ะสิว่าตอดกูบอก
ตามมาทายพี่ปะ ตามมาพี่
ปลาจะไม่ตอดนะคะ นิลุยบอกว่าขอเป็นกบยืนซื้อๆกับเป็นกบแล้วแต่ว่าที่หนักที่สุดนะคะหนักที่สุดบอกว่าเป็นกบแล้วต้องโดดน้ำให้กูเบิงมึง
อ๋อ
ไป
ทำให้นี่ลุยได้ค่ะโอ้
คือกบก่อนคือกบก่อนนั่งคือกบก่อน
ย โอ้ย
มันถ่ากินแน่แล้วนะ
ปลาดุกนั่น
เอ็ดคือกบก่อนนั่งให้ดี
โอ้ยปลาดุกน่ะ
นั่งกบให้ดี เป็นเงียบ
ค่ะเลยแข่งกูเนี่ย
บอลเลย
บ่เลิกเข้าหน่อย
ห่วย
นั่งคือกบก่อนนั่งสิแม่
ใส่เกลือนะแม่
บัวกูกระซ้ำโดดน้ำเด้อล่ะ
นั่งสิแม่นั่งกบ
กูกระซ้ำโดดน้ำเด้อเนี่ย
นั่งกบเออ
แม่แม่แม่ใส่เกลือแม่ใส่เกลือแม่
ฮะ เอาบ่
ใส่กระเป๋าแล้ว
ฉลอง20,000 ซับนะคะ
มันจะมีขี่ยังไงวะ
ต้องโมกัน
สลอง 20,000 sub เพื่อนนี่ลุยนะนี่เพื่อนนี่ลุยนะเพื่อนนี่ลุยนะคะ
นั่งคือกบมัน นั่งคือกบก่อนอบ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 
อบ
โอ้บ่ปกระโดดลงน้ำหลด
นับเอิ้น
5 4 3 2
อบอบ
1เอาไหม อ่ะไปหนึ่งสอง สวย
เครื่องแกง
บอกรถช่องแอว ไอ้ช่องโตไอ้ช่องแกงช่องแอวครัว โอ้ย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 ปาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่โอ้ยจะปามือนี่ โอ้ยขึ้นใส่โอ้ย
วนวนวนเสาวนเสา
โอ้ยโอ้ย
ป้ากันผลไปขึ้นเสา
ขึ้นเสาพี่ขึ้นเสาพี่แม่แม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปลา
ไปขึ้นเสาผล
อุ้ยปากคือตัวใหญ่ด้วยอุ้ย
แม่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 หันหน้ามา หันหน้ามาดูเดี๋ยวอย่างนั้น
อุ้ยโดดน้ำอุ้ยปลา อุ้ยปลา ตัวใหญ่เนี่ย วันนี้เพียงอยู่บ่
บ่มี
ปลาเขา
ขึ้นไหนบ่แม่มา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปีไหล
มา
น้องนี่
อุ้ยหลีบ่ เอาบ่อีหลี
ปีไหลเลย
โอ้
โอ้กูย่างเปียง
มันบ่มีเปียง
กูย่างเปียงอีหลีเด้
ข่อยก็ไม่เอาลง
นะคะภารกิจก็สำเร็จ เอาทุ่มทุนสั่งเด้
เขายางเขาเลย
ภารกิจสำเร็จไหมนี่ลุย
สำเร็จ
ภารกิจเพื่อนนี่ลุยสำเร็จนะคะ เพื่อทุกคนสำเร็จขอบคุณนะคะ ไม่รีก็ถือโอกาสขอบคุณพี่พี่ FC ขอบคุณนี่ลุยแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ละกันเข้ามาติดตามเมรี่เทยฮามาแล้วนะคะ ฝากด้วยติดตามเมรี่เทยฮามาแล้วนะคะ ขอบคุณจากใจเมรี่นะคะ
ต่างนี่กูต่าง
เฮ็ดแล้ว
ตุ้มแช่ตุ้มแช่
เปียกว่าทุ่มทุนสั่งเด้อ
ตอนกับตอนมาแม่เนี่ย
ตนเด้ ให้นี่ลุยเดี๋ยวไม่ต้องเต็มทีเลยขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า